สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูสกูตเตอร์ ไฟฟ้านะครับ นะเด็กน้อยของเรานะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับนี่แปดร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ เนี่ยครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ คันใหญ่อยู่นะ เนี่ยใหญ่เลยแหละนี่ครับนี่มาดูอ้อมๆแอมๆนี่ครับสวยมาก ต่อไปนั่งลูกเลยพอพาขึ้นรถแล้วมามา สวยแล้วครับเนี่ยดูข้างหน้านี่ครับ สวย นี่ใครสนใจตะกร้าด้านล่างเลยนะปัก ตะกร้าไว้ให้แล้วอ้าวนี่มาดูเปิดนี่ ปึ๊บ โอ้ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นติ๊กเกอร์เฉยๆ ส่วนตรงนี้จะเป็นแปะแปะปุ่มควบคุมนะครับตรงนี้จะเป็นแตรนะครับ มาตรงนี้จะเป็น เพลง อ่าอ่าก็ว่าไปอ่าโอเคประมาณนี้แหละนะครับผม ไอ้ลุงดีใจเลย มาครับท่านผู้ชมทุกท่านทาง TikTok Shop ทุกท่านครับนี่ตะกร้าด้านล่างเลยนะถ้าสนใจรถสกูตเตอร์ ไฟฟ้านะครับเพื่อให้ลูกๆเราเล่นนะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างคุณสมบัติอะไร รวมค่าส่งอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบสองบาทนะครับแปดร้อยแปดสิบสองบาทอ่าไม่ถึงพันคันใหญ่นะครับคันใหญ่เลยนะครับนะครับรูปลักษณ์ของเขาก็คือเจ้าหมาน่ารักนั่นเองก็มีอยู่ประมาณสามสีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ดูที่ตะกร้าด้านล่างนะครับก็จะเห็น เลยนะครับ นี่เขาก็จะแยกชิ้นชิ้นส่วนมาแค่แค่เจ้าล้อกับตรงนี้เราก็แค่ประกอบขันน็อตเข้าไปแล้วก็จำแบตตรงนี้ใส่ประกบเข้าไปก็จบแล้วนะครับไม่มีอะไรมากยุ่งยาก นะครับเดี๋ยวจะพามาดูครับนี่ อันนี้จะเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลังอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิด power แล้วก็ตรงนี้จะควบคุมเพลงอันนี้จะบอกแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะมีไฟขึ้นด้วยนะเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวค่อยดูอีกที เนี่ยมีที่กันตกด้วยนะครับมีกันตกด้วย แล้วก็มีตรงนี้ก็เปิดฝาได้นะครับใส่ของได้นะใส่ของได้ ใส่ของได้ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับที่ชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หาอะไรปิดไว้หน่อยเผื่อมีอะไรเข้าไปนะครับ อ่าเนี่ยปิดไว้เนี่ยที่กันตกพักแขน เนี่ยครับ รูปลักษณ์ก็สวยดีสมราคาเกินราคานะครับสตาร์ทตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแตร นี่ ออกแบตเตอรี่นี่ไปเลยนี่นี่เข้าใส่เกียร์เดินหน้าปึ๊ก เนี่ยพอเปิดแล้วจะมีไฟข้างๆอย่างนี้นะครับเนี่ยไฟข้างทั้งทั้งสองอันเลยนะครับนี่แล้วจะมีไฟท้ายด้วยนะไฟท้ายนี่เป็นแหล่งควบคุมเพลงนะครับเดี๋ยวทดสอบ นะเร็วเร็วอยู่นะ แรงแรงแรงแบตมันแรงนะ โอเคสนใจแต่การด้านล่าง